ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ มื้อนี้ก็มาคลองสร้างครับ มารับเจ้า L3408 นะครับกับพี่โป้งนะครับพอดีเพิ่นสิเอารุ่นใหญ่ครับเสียรุ่นใหญ่นะครับตัดเลย นะครับ โอ้เครื่องนิ่มๆครับ ตัวนี้พี่โป้งใช้งานได้ปีหนึ่งปีหนึ่งพอดีได้เนาะ ปีหนึ่งพอดีนะครับ ไฟโรตารี่เต็มๆนะครับ ยางสวยๆนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับ ตัวนี้ L3408 นะครับ รถสภาพสวยๆนะครับรถจากทางร้านเลยนะครับ หางพร้อมนะครับ3ชิ้นเลยนะครับ ล่องแลนเบิงออกไปถนนเลย แลนเครื่องถนนเลยแลนหลังถนนเลย สวยๆตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไฟตาหน้าใหม่นะครับ ไปเถอะนี่ยังแตกไฟตา
ไม่ตี
<laughs> ไม่ตี นะครับ ลองแลนเกียร์ให้เบิ้งลองแลนเร็วเบิ้งแลนไปพุ่น
มาเด้อ
อะไรก่อน
ผีตาตอนออกมาเอาตอนมามันพอดี
<laughs>
มาเฮ็ดใหม่
ลองดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบนะครับ เกียร์เงียบเฟืองเงียบนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ